สองนะครับ ต้องดูก่อนว่าอ่าวโค้งสามารถเล่นได้หรือเปล่า จุดที่สามคือติดวง อ่าวลึกและก็อ่าวฉลามคือสุดท้ายรอบเกาะนะครับ
อ่าวฉลามนี่คือมีฉลามใช่ไหม
มีครับผมทุกอ่าวมีฉลามครับ แต่ว่าอยู่ที่ว่าเรามีโอกาสเจอมากน้อยแค่ไหนเท่านั้นเองครับผม นางยวนก็สามารถที่จะเจอได้ ปกตินางยวนถ้าน้ำมันขึ้นสูงๆเยอะ
ส่วนมากเขาดำน้ำลึกกันหรือเปล่า
ๆมีครับผมดำน้ำลึกก็จะอยู่บริเวณนี้หรือว่าด้านหลังเกาะด้านนู้นก็มีเหมือนกันครับ ทีนี้กิจกรรมหลักๆบนเกาะนะครับผมก็จะมีขึ้นจุดชมวิว สามารถมองวิวทั้งหมดของเกาะได้นะครับผมแล้วก็เดินเล่นบนชายหาดต่างๆว่ายน้ำดูปะการังต่างๆนะครับผม ทีนี้บนเกาะนางยวนเราจะให้เวลาประมาณสัก1 ชั่วโมงครึ่ง
เพราะว่ามันกว้างใช่ไหม
ใช่ครับผมก็สามารถจะรีแลกซ์ได้หลังจากนั้นเราก็จะมา เดี๋ยวก็ดูก่อนว่าบนนางยวนเนี่ยน้ำมันตื้นเกินไปหรือเปล่าถ้าตื้นเราก็จะให้เล่นตรง Japanese Garden แทนนะครับผม
โอเค
โอเค ทีนี้บนเกาะนางยวนของเขาเป็นเกาะสัมปทานนะครับผมเป็นเกาะส่วนตัวของเขา ทีนี้มันจะมีกฎของเขาอยู่ประมาณ5ข้อด้วยกันหนึ่งคือห้ามพาขวดน้ำพลาสติกนะครับขึ้นไปบนเกาะ 2กระป๋องน้ำ3รองเท้า beach shoe รองเท้าเดินชายหาดนะครับ4โดรน5ฟิน5อย่างนี้คือห้ามนำขึ้นไปบนเกาะเด็ดขาด
รองเท้าเดินชายหาดหมายถึง
เป็นรองเท้าที่ว่าหุ้ม
อ๋อที่หุ้มอ๋ออันนี้ห้าม
ใช่ครับที่เป็นรองเท้าผ้าสามารถเดินลุยน้ำได้แบบนั้นคือห้ามใช่ครับเพราะว่าเขากลัวที่จะ
ห้าม
ไปเหยียบปะการังมันสามารถที่จะเดินเหยียบปะการังได้สบายกว่าใช่ครับ
อ๋อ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 เพราะมันอ๋อมันเดินเหยียบได้โอเค
ห้าอย่างนี้นะครับ ขวดน้ำพลาสติกกระป๋องน้ำขวดโค้กเบียร์ต่างๆนะครับผมห้าม วินรองเท้า beach shoe และก็โดรนนะครับผมเพราะว่าเป็นพื้นที่ส่วนตัวของเขา แต่ว่าหลังจากนี้คือสามารถใช้ได้ปกตินะครับผมแค่เฉพาะบนเกาะนางยวนเท่านั้นนะครับ